ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องอิง YouTube จ้า ค่ะมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาอัปเดตบักนาวเนาะค่ะ บักนาวน้อย สมัยโบราณ แต่พ่อแต่แม่พุ่นละจ้า ดกค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดสูตรคุณยายหลอง มีบักนาวกินตลอดทั้งปีค่ะ ปีนี้เริ่มเข้าปีที่สองแล้วจ้า ติดลูกดกคือเก่าจ้า ดกอีหลีอีหลอจ้าพุ่นน่ะ ก็เลยมาแชร์อีกครั้งเนาะค่ะเนาะ อ่า ขาของอาอิงก็ยังเก็บอยู่คือเก่าเด้อจ้า แต่ว่าก็ดีขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังบ่ทันได้กล้าเฮ็ดงานการเกษตรอีหยังเนาะค่ะเนาะ เลยพามาเยี่ยมชมมะนาวค่ะ ลูกโตประมาณส่ำนี้ละจ้า มะนาวปีนี้รู้สึกว่าบักนาวแพง ดกเต็มต้นเลยเด้อจ้า เป็นดอกทยอยเป็นดอกออกมาก็คือติดหน่วยเลยค่ะ ดกอีหลีค่ะคุณนะ ทยอยค่ะ ทยอยเป็นลูกเล็กขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ บ่ได้จับเป็นก้อนเป็นกลุ่มค่ะนี่ เป็น เป็นดอกออกมาก็เป็นหน่วยน้อยๆออกมานำเลยค่ะ นี่ ดกอีหลีค่ะ ตั้งแต่ปลูกมารู้สึกว่าจะร่วมสิบปีค่ะ บ่เคยเป็นหน่วยให้กินเลยค่ะ ตั้งแต่มาเฮ็ดสูตรคุณยายหลองเนาะค่ะเนาะ เป็นหน่วยออกมาให้กินเลยค่ะ บักต้องกระดกดกค่ะ นี่ เปลือกบางน้ำเยอะค่ะ ก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นพาเอิ้นสายพันธุ์อิหยังเนาะค่ะเนาะ แต่พ่อบอกว่าเอิ้นแต่บักนาวน้อย บักนาวน้อย สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ มันบ่มีหลายสายพันธุ์คือสมัยนี้ค่ะ สมัยปัจจุบันนี้ออกมานี่หลายสายพันธุ์ค่ะ แบบว่าเพิ่นก็เฮ็ด อ่า อิหยังก่อ ทด ทดลองทาบกิ่งหรือว่าเสียบยอดอิหยังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ตั้งชื่อออกมาค่ะ ก็เลยเป็นบักนาวหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ แต่สมัยก่อนบ้านเฮาก็คือเอิ้นว่าบักนาวน้อยกับบักนาวสี นาวสีจะเป็นหน่วยใหญ่ๆประมาณทอคำปั้นนี่นะคะ เป็นหน่วยเยอะแล้วค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้พามาชมบักนาวเนาะค่ะเนาะ ยังเฮ็ดการเกษตรอีหยังบ่ทันได้เด้อค่ะ พาแต่เยี่ยมชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ดกอีหลีค่ะ เนี่ย ก็ใส่ ปลูกใส่ท่อเด้อค่ะ ตั้งแต่ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาปุ๋ยคอกใส่ โคนต้น แล้วก็ถังน้ำหมักก็ยังมีอยู่คือเก่าเด้อค่ะ เศษอาหารต่างๆเอามาใส่ไว้ค่ะ เวลานั้นก็โกยลงรอบๆโคน ต้นค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้งัวใส่เป็นกระสอบกระสอบเลยเด้อค่ะ นี่ ให้หลานเพิ่นมาใส่ให้ นี่โอ้ยค่ะ ดกอีหลีค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นถึงร้อย ร้อยลูกเลยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่ ดกมาก อืม ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ด อ่า บำรุงดูแล มะนาวยังไม่ได้ผลนะคะ เศษอาหารต่างๆก็เอามาเท รอบๆโคน โคนท่อนี่เลยเด้อค่ะ ก็ลองเบิ่ง ค่ะ เพื่อได้กินบักนาว เป็นนาวเป็นตลอดเลยค่ะ เป็นตลอดปีอีหลีค่ะ ค่ะ บักนาวปีนี้ก็เริ่มจะแพงแล้วเนาะค่ะเนาะ หน่วยละหกเจ็ดบาทว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าอาอิงกะพอได้เก็บกินต้นของ ตนเองอยู่เนาะค่ะ พู้นน่ะ ถือว่าใช้ได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาชม มาอัปเดตบักนาวก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเด้อจ้า ค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ